เริ่มครับ
ครับผมตอนนี้เราสองคนนะครับเข้ามาอยู่ที่ห้องของมุมนักสะสมแล้วนะครับเนี่ยจะเห็นว่าเราแต่งตัวกันพร้อมนะฮะ
ครับ อ่า พร้อมกับธีมของนักสะสมของเราวันนี้
ถูกต้องครับนี่
นี่ครับ เซนคาซิออส
เซนเซย่า
อ่าเซนเซย่าอ๋อ
นี่นี่อันโดเมดาฮะ
อ่ะไม่ใช่แล้วคุณผิดเรื่องแล้วอ๋อ
อันโดเมดาประยุกต์นะฮะ
ประยุกต์ฮะ
โอเคครับไม่รอช้าครับเรามารู้จักนักสะสมกันเลยดีกว่าแนะนำตัวนิดนึงครับ
ครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมไพศาลปิงครับ
โอ้โห
อ่าฮะ
ครับสวัสดีครับผมวูดดี้ฉีครับ
ครับ โอ้โหคนนี้
ครับผม
ชื่ออะไรนะฮะ
วูดดี้ฉี
อ่า
โอ้โหไม่ไม่ได้ข้ามไม่ได้ชื่อแปลกมากเลยนะ
ชื่อแปลกนะฮะ
เหมือนสมนองไง
อ๋อ แล้วอันนี้เป็นสองชื่อนี้เป็นชื่อ
อ๋อ
user ใน Mod X Toy ป่ะครับ
เอ่อไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่แล้ว user Mod X Toy นี่อะไรครับ
ชื่ออะไรเอ่ย
เอ่อจำไม่ได้ครับ
จำไม่ได้
จำไม่ได้ด้วยนะ
จำก็จำได้แต่ user ใน b a r l e
เออ ใช่ครับ
บัดซบมากฮะ
ไม่ใช่แล้วฮะ
เดี๋ยวเมียมาดูคลิป
โอ้ยคุณเสีย
อ่ะ
เดี๋ยวเมียมาดูคลิป
ภาพพจน์ผมหมด
อ๋อตอนนี้ทั้งสองคนทำอะไรกันอยู่ครับเนี่ย
อ่า อืม
อ๋อผมเป็นสถาปนิกครับ
เป็นสถาปนิก
เป็นสถาปนิก
อ่า
อ่า
อืม
เหมือนกันครับเป็นสถานี
เหมือนกัน
เป็นเหมือน
เหมือนกัน
อ๋อแล้วก็มีอาชีพเสริมเป็นโอตาคุ
กันอ๋อ
อืม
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 เออเก็บเซย่าไม่ใช่
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ เราเรารักเซย่า
อืม
ครับผม ต้องบอกว่าสองท่านนี้เนี่ยเป็นเป็นเพื่อนสนิทนะครับที่สมัยเรียนมหาลัย
อ๋อรัสเซีย อ๋อ
ใช่เหรอ
ด้วยกัน
อืม
สนิทไหม
นี่คุณคุณคุณถามเขาหรือยังฮะเนี่ยว่าเป็นเพื่อนสนิทจริงหรือเปล่า
ใช่เหรอ ไม่แน่ใจ
ไม่แน่ใจนะฮะ
เอ้าเหรอ
เอออ่ะสนิท
ดูจาก
เพื่อน
สนิทสนิท
แขกสนิท
สนิท
สนิทสนิท
ก็ได้นะฮะอ๋อ
อ่าอ่าโอเค งั้นเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าว่าสองท่านเนี้ยชอบ
ครับ อืม
เซนเซย่า มันมาจากอะไรถามถามไพศาลปิงก่อนแล้ว
อืม
อ๋อ
กัน
อ่าครับ
บริษัทปิงนะครับ
อ่า
ก็มันมีปมตั้งแต่เด็กๆครับ
อ่าฮะ
ครับ
เด็กๆเราก็เห็นเพื่อนเล่นใช่ไหมฮะเราก็
อืม
ไม่ได้เล่นกับเขาครับเราก็ได้ดูในการ์ตูนอย่างเงี้ยครับ
อืม
อ๋อ
อ่าฮะเกิดความ
แล้วก็ชอบ
ชอบ
ชอบอืม
อ่าโตมามีรายได้ปุ๊บ
อืม
อ่า
ก็เริ่มจากชิ้นเล็กๆ
อืม
เหมือนเสพติดนะครับ
อ่าฮะ
อ๋อชิ้นเล็กๆนี่คือได้ขามาก่อนอะไรอย่างงี้ไหมอ๋อไม่ใช่นะคือ
เริ่มจากกาสปอง ไม่ใช่ฮะกาสปองครับตัว
อ๋อจากกระปอง
อ่า
ละห้าสิบบาทหกสิบบาทอะไรเงี้ย
อ๋ออันนี้คือราคาที่บอกเมีย
อ่าฮะ
ใช่ครับ
<laughs> แต่ราคาจริงนี่อีกเรื่องหนึ่ง
อีกเรื่องหนึ่ง
ใช่ใช่ครับใช่
อ่า
อ๋อ
อืม
ก็ไม่แพงขนาดนั้นครับ
แล้ว อ๋อแล้วก็
ใช่
อืม
ค่อยๆสะสมมา
ใช่ครับจน
แล้วย้อนกลับไปวัยเด็กนี่มันมันปมไอ้ที่ว่าเนี่ยมันยังไงไปเกาะตู้
อืมอืม
เคยร้องไห้แบบแม่อยาก
ชักนี่ชักงอลงไปอะไรอย่างงี้ไหม
ก็ อย่างเอ เอฟ เนี่ยฮะเราก็จะซื้อมาตอนนั้นก็มีของไต้หวัน
อ่า
เอเอฟนี่
เลยนะ
Academy Fantasia
ไม่ใช่
ใช่ครับ
ไม่ใช่
วี หนึ่งอะไรเงี้ย
เขาเรียกว่า Action Figure ใช่ไหม
ใช่ครับ
อืม
รุ่นเก่า อ่า
ครับ
แต่ก่อนเราเรียกหุ่นหุ่นยนต์หุ่นยนต์
อ่า
อืม
หุ่นเซย่าอะไรเงี้ยฮะ
อ่า
อืม
แล้วก็ขอแม่แบบตัวสุดท้ายแล้วอะไร
อืม
อืมอืม
อย่างเงี้ย แม่ก็ซื้อให้
อ่า
ครับก็
อีกสอง อีกสักอาทิตย์นึงก็ตัวสุดท้ายแล้วอะไร
อ่า
อืม
แม่บอกเขานะ สอบได้ที่หนึ่งถึงซื้อให้
ใช่ครับก็ไม่เคย
อ่า
อืม
ได้นะ
ได้ของมาแล้วแต่สอบได้ที่โหล
ได้ของ ก็ตะแม่ไว้ก่อนนะ
อ๋อ
เลยมีปม
อ๋อเป็นอย่างนี้
มี
มี
นี่เอง
ปมครับ
ปม ทุกวันนี้ปมถูกคลายออกแล้ว
อืม
ครับ
อ๋อ แล้วของคุณวุฒิฉีอะครับ
อืม วุฒิฉีครับเป็นยังไงบ้าง
จริงๆก็คล้ายๆกันนะก็คือเด็กๆอยากได้แล้วก็พ่อแม่ไม่ซื้อให้ของปิงนี่แบบตัวสุดท้าย
อ่า อืม อืม
ตัวสุดท้าย
ไหมผมตัวแรก
อ๋อ
อ๋อ
คือไม่มีเลย
ขอเป็นตัวแรก
ขอตัว
อ๋อ
เออขอขอตัวแรกตลอดไม่เคยได้เลย
เป็นตัวแรก อ่าฮะอ่าฮะ
อ๋อ แล้วได้อะไรปกติ
ฮะ
ได้อะไรได้อะไร ที่บ้านซื้ออะไรให้
ใช่
ไม่ไม่ซื้อ
ไม่ซื้อเลย
ไม่
ไม่ซื้อ
อันนี้
ซื้อแล้วแล้ว
เลย
คุณ
แล้วพยายามได้ยังไง
ก็คือแล้วเราก็พยายามเก็บเงิน เก็บวันละนิดวันละหน่อยสิบบาทได้ค่าขนมมา
อ๋อ
อ่า
เก็บเก็บแล้วก็สุดท้ายซื้อได้จนได้
อ่า
อ๋อ
ตัวแรก
อืม
แล้วก็ เอ เอฟ ใช่ไหม
อ่า
อืม
ได้ตัวเดียวแล้วก็ไม่ได้ซื้ออีกเลย
อืม
อืม
มาเจออีกทีจนกระทั่งเขาทำมาเป็นอะไรนะ
อืม
คอสมิด
อ่าคอสมิดเราก็
อืม
กลับมารู้สึกว่าเฮ้ย นี่ไงสิ่งที่เราขาดหายไปในวัยเด็ก
อืม
อ๋อ
อื
อืม
อ่าเราก็เลย
ม
ค่อยๆงัดมันออกมา
เฮ้ยมันคมมากเลยนะ
อืม
งัดมันออกมา
ใช่ใช่มันฟังแล้วแบบว่า
บาดขอบกางเกงในผมขาด
มัน
อุ้ย
หมดเลยเนี่ย
มันรู้สึกแบบว่า
ดูมีปรัชญา
อ่าอ่า
เออ
ใช่
มันแบบมัน
แต่คราวนี้
อันนี้เราที่เรียกว่าจิตวิญญาณ
นะ
จิตวิญญาณ
อ๋อ
จิตวิญญาณ
คราวนี้หลังจากขอแม่แล้วก็ต้องเปลี่ยนเป็นขอเมียแทน
อ๋อ
อ๋อคนละแม่
คนละแม่
คนละแม่
แม่คนละแม่
จ้ะ
อ๋อ
ทุกวันนี้ซื้อคอสมิก็
สุดท้ายก็เหมือนกัน
อืม
อ่า
ทุกวันนี้
ใช่ครับ
กับก็ต้องขอเมีย
อ่าฮะ
หัวอกเดียวกัน
ตัวตัวละสองร้อยกว่าบาทอะไร
โอ้
อ๋อ
กัน
โห
โอ้โห
จริงๆแล้วสี่พัน
อะไรประมาณนั้นนะฮะ
ก็ไม่เป็นไร
แต่ให้เมียมาดูคลิป
อ่าฮะ
ไม่ใช่สิคุณ
เดี๋ยวปรากฏเมียมาสับตะไคร้ก่อนเลยครับ
เออ
มาดูคลิป
ใช่ครับ
กลับ
ครับ
อ่า
มาถึงเรื่องของภาพยนตร์การ์ตูนเซนเซย่านิดนึงนะฮะที่ว่าทั้งสองท่านนี้ได้ชอบนะครับ
อ่า อ่าฮะ
อ่าเรื่องจากการ์ตูนนี้มันต้องเรียกว่าอมตะนะมีมีเขาเรียกไงมีประวัติความเป็นมานี่ต้องบอกว่าหลายสิบปีแล้ว
ตอนนี้มันมันกี่ปีนะคุ้นๆว่าแบบ
เดี๋ยวนะเท่าไหร่
อ่าฮะ
หลายหลายสิบนะยี่สิบสามสิบสี่สิบปี
สี่สิบปี
อืม
อ่าฮะ
สี่สิบปี
สี่สิบสี่สิบปีแสดงมันแก่กว่าเราอีกนะการ์ตูนเรื่องนี้
ใช่ มันแก่กว่าเราอะ
อ่า
ใช่ครับโอเค character character ของเซนเซย่าเนี่ยตัวละครก็แต่ละคนก็มีตัวเด่นตัวความเสริมอะไรกันประมาณเนี้ยนะชอบ
อ่าเสน่ห์ของมันอ่ะ
ใช่
อืม
ชอบอะไรมากที่สุดในเซนเซย่าครับอ่าพูดถึง character ก็ได้ตัวละครไหนที่เราชอบมากที่สุด
ถ้า character นะโดยปกติคนทั่วไปเขาจะชอบพระเอกไง
อ่าเริ่มจากคุณไพศาล ครับ
อืม
แต่ผมจะชอบดีไซน์ของผู้ร้าย
อ๋
อ๋
อ่า
อครับ
เปิดตัวมานี่ถ้าเกิดถ้าแก๊งพระเอกเนี่ยผมก็ชอบอิคินะ
อชอบ
อิคิก็คือ
อืม
ก็ก็ออกมา
คิ
ตัว
ตอนแรกก็เลวเลย
อ่าก็ตัว
อ่า
อ่า
นี้เลย
เพราะมันจะดูเหมือนตัว
อ่าฮะ
มัน
เองหน่อย
มันตรง
ใช่
อ๋อ
ไง
ครับจิตวิญญาณนะ
มันตรง
จิต
จิตวิญญาณ
มันคือจิตวิญญาณของตัวเองนะฮะ
วิญญาณ
ใช่ครับ
อ๋อ
พี่ฮะ
อ่า
พี่
<laughs>
พี่ฮะ
เป็นพี่ชาย
อันนี้คนนี้อันนี้
พี่
เป็นน้อง
จะไทยไม่
พี่ฮะอ๋ออันนี้
สาว
เป็นน้อง
เป็นน้อง
น้อง
แล้วก็มาจิ้นกันเองพี่
อืม อะไร
ใช่
ชายน้อง
ประมาณ
ครับใช่
สาวอ๋อ
นั้นนะฮะ
กันเอง
อ่าแล้วก็
เออ
อืมอ่ะแล้วคุณบุริฉี
อ่ะแล้วแล้ว อ่า
ของผมนี่น่าจะเป็น เฮียวงะ อืม
อย่างงะ
อ๋อ
อืม
นะฮะ
อย่างนั้นเป็นตัว
เฮียวงะ
อืม
อะไร
ทำไมฮะ
อืมทำไมชอบ
ทำไมถึงชอบ
ไม่รู้เหมือนกันอาจจะเป็นเพราะชอบดีไซน์ดีไซน์ของตัวชุดคลอสมันตั้งแต่ ครั้งแรกที่ดูการ์ตูนเห็นปุ๊บรู้สึก
อ๋อ
สวยจังเลยอะไร
อ๋อ
อ
อย่างเงี้ยเลยชอบ
แต่ผมว่าคุณอาจจะ
ืม
ฮะ
เข้าใจผิดจริงๆคุณอาจจะชอบคนอื่น
ทำไมฮะ ใครเหรอ
เพราะหน้าคุณน่าจะชอบคุณชัยนา
อ๋อไชน่าคุณไชน่า
ทำไมถึงใช้หน้า
ชัยนาดอไง
ไชน่าดอ
เออ เออ
ไชน่าชุน
ห้าบาทสิบบาทก็เล่นนะ
เล่นนะนิดหนึ่งเล่น
เล่น
เอาถึง
นิดหนึ่ง
เออ
อ่า
อืม
อ่าฮะ
ก็ชอบเฮียวงะ
ไม่
ไม่มี
เกี่ยวงาน
เฮียวงะ
ใครชอบชุนเลยเหรอ
ชุนเหรอ ก็ก็สวยนะผมชอบโซ่นะ
พี่ อ่า
มี
นะ
อืม
เทียนมีโซ่
แต่ว่าสมัยเด็กๆจะมีเพื่อน
มี
มีแซ่
ผมพวกที่เป็นตุ๊ดเนี่ยจะชอบ
เออ
อ่าจะชอบ
ชุน
อ
ล้อ
อ๋อ
อืมส่วนมาก
่า
ใช่ใช่
พวกตุ๊ดจะชอบกันไม่รู้ทำไมนะ
อืม
อ่าฮะ
เออใช่อย่าง
แต่นี่
นี่นี่เป็นสาเหตุไหมเป็นสาเหตุไหมที่แบบเราไม่ใช่เราถึงไม่ชอบ
อ่า
จริงๆเราแอบ
อืม
แอบก็อ๋ออ๋อเราแอบ
ครับ จริงๆ
เราแอบ
เนี่ย
ชอบ
พี่ฮะ
อ๋อ
<laughs> พี่ฮะ
ชอบ
โอ้
เอาโซ่มามัด
ใช่
อ่าเอาแส้มาฟาดอะไร
เออแล้วก็เอา
เทียนเอาหยด
ประมาณนี้
เทียนมาหยด
เออไม่ใช่แล้วคนละเรื่องแล้วคุณ
เออไม่ใช่ ไอ้นี่คลิปอะไรเนี่ย
กลับไปบาร์เลเวอร์อยู่เรื่อยเลยเนาะอ่า
ใช่ เออมันคือคลิปเอ้ยเว็บอะไรอะบัม
เออ
ฮะ
เลเวอร์เนี่ย
ไม่รู้จักจริงๆเหรอฮะ
ไม่ไม่ไม่แน่ใจ
ไม่แน่ใจกลับไปเราไปพิมพ์ดูฮะ
ครับ ลองดูนะฮะ
Modx ที วี Modx Toy
อ๋อ
อ๋อโอ
โปรโมทให้เว็บอื่นทำไมครับ
อ่าไปโปรโมทเว็บอื่นทำไม
ครับครับ
อ่ะ
ส่งกันบ้านอะไรเงี้ยนะ
แต่ไม่รู้จักไม่รู้จัก
อ๋อไม่รู้จัก
ไม่รู้จัก
ครับ โอเคครับ
อ่ะโอเคเมื่อกี้เรารู้เรื่องเกี่ยวกับเรื่องการ์ตูนไปบ้างแล้วตอนนี้เรามาเข้าถึงเรื่องของเล่นที่คุณไพศาลปิงนะ
ครับ ครับ อืม
ครับ
นะครับกับคุณ
วูดดี้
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 ฉี
ฉีเนี่ยเก็บกันบ้าง
ฉี
ครับ
เซย่าตอนนี้มันมันมีออกมากี่รูปแบบบ้างของเล่นอะไรเงี้ย
อ๋อ มันก็ท้าความตั้งแต่ปีแปดแปดเลยมั้งครับ
แปด
อืม
น่า
แปด
ครับ
ผมมี
อ่า
หนังสือให้
หนังสือ
โอ้โอ้โห
ดูนะ
แม่ผมตกใจบอกหนังสือเข้ามาดูนึกว่าหนังสืออะไร
เตรียมพร้อม อ่าหนังสืออะไรครับ
อันอัน อันนี้เนี่ยต้องบอกว่านี่เดี๋ยวมันมีของเวอร์ชั่นไทยด้วยนะใช่
ครับ อ่า
อ่
ไหม
ใช่
า
อ่าเป็นเวอร์ชั่น
ใช่
อ่า
ไทยสองเล่มแต่อันนี้ก็ไปซื้อมาก่อน
ใช่ครับใจร้อน
ก็โดนแพงไป
โดนแพงไป
เออ
ก็เนี่ยครับ มันก็จะบอกเรื่องราวตั้งแต่อดีตใช่ไหมฮะ
อ่า
อ่าฮะ
ที่ที่เมื่อกี้เราบอกว่าเป็น เอ เอฟ
เอเอฟ
ก็คืออย่างนี้ครับ
อ๋อเริ่มต้นจากนี้
อ๋อนี่แหละคือ
อ่า
Academy Fantasia
ใช่
action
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 figure
Figure ครับ
Figure
ต้นเลย
อ่า
อ่า ก็
จุด
เนี่ยก็จะ
ประมาณประมาณ
ต้นต้น
ก็จะตัวเล็กๆอันไหนตัว
นี้พวกนี้ตัวเล็ก
อืม
แรกของคุณไพศาลปิงฮะ
ไหนลองลองหยิบ
ๆนี่ครับอันนี้ครับ
นี่ยังยังอุตส่าห์มีอยู่นะ
ตัวเนี้ย
นี่ Sagittarius
โอ้โห
แล้วทำไมมัน
มันเป็นเวอร์ชั่นแบบว่าเนี่ยบอลบอลบอลเซนนะฮะสีเงี้ย
สีทองสีเงินเหรอสีเงินบอลเซนเหรอ
อ่าเป็นโกเซนครับ
อ๋อเหรอฮะนี่โกเซนเหรอครับเนี่ย
แล้วทำไมมัน ทำไมสีมัน
สี
อ๋อ
สีเหลืออยู่แค่ด้านหลัง
อ๋อตายแล้ว
ก็นิดนึงครับ
โอ้โห เอ๊ะแต่เขาก็เก็บดีนะ
อ๋อ ครับ
ก็
เก็บดีนะ
เก็บได้ดีมากเลยเนี่ย
ผมว่าอันนี้เกือบสามเกือบยี่สิบกว่าปี
นี่งานแบนได
ใช่ครับ
อ่า
โอ้โห นี่จริงๆที่บ้านมีฐานะเนี่ย
ฐานะใช่
บ้านผมได้แค่งานตลาดปีนังแค่นั้นแหละ
ครับ
เออ
แม่
อันนี้ เอ เอฟนะฮะ
เอ เอฟ
แล้วก็เขาก็ออกมาครบทุกทุก
อืม
เกือบเกือบตัวหลักๆอ่ะ
หมายถึงในเรื่องนะตัวหลักก็มีหมด
อืมอืมอืม
แล้วก็
อ่ะถัดมาครับ
มาปี สองพันสาม
สองพันสามอ่า
เขาก็เริ่มผลิตงานที่เรียกว่า Cosmic
อืม
ใช่ไหมฮะ
อ่า
อันนี้ก็จะเป็นตัวนี้
เป็น อ๋อตัวนั้นนะฮะ
อืม
อ่าก็
ใช่
อันนี้ตัวนี้เลย
นี่นี่
ไหนไหนดู
อันนี้เป็น body มัน
วันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่า
อ่า
body หนึ่ง
วันที่หนึ่ง
body หนึ่งนะฮะ
อ่า
อืม
เวลาเราดูว่าไอ้นี่ออดล็อตอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
อ่าอ่า
อ่า ให้คุณคุณวูดดี้ฉีอธิบายอ่ะ
อ่า อ่าเรื่องข้อต่อมันเป็นยังไงบ้างครับเนี่ยบอดี้ตัวนี้
มันก็ อ่า คือมันจะเป็นข้อต่อแบบว่า simple มาก
ครับ
รายละเอียดจะน้อย
อ่า
อ่าฮะ
ขยับไม่ได้เยอะ
ให้ผมถือให้ผมถือ
อ๋อจัดท่าไม่ค่อยมันเท่าไหร่นะฮะ
อ่า ใช่แล้วก็จะมีข้างหลังเนี่ยจะมีจุด
จุด
จุดที่บอกว่าที่สี่
อืม
อ่า
จุดสามจุดสองจุดอะไรเงี้ย
อ่ามันหมายความว่าไง
อ๋อดูกันตรงนี้
อ่ามันจะอยู่
อ่า
อ่า
ข้างหลังตรงนี้ก็จะบอกว่าเหมือนผลิตเป็นล็อตแรกล็อตสองล็อตสามอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่าล็อตล็อต
ล็อตแรกก็จะมีสี่จุด
อืม
อ่าล็อตแรก
อ่า
แล้วก็
จะมีสี่
อ๋อ
จะลดลงเรื่อยๆ
จุดจะลดลงเรื่อย
อ่าแล้วถ้ามันผลิตอีกตอนนี้มันก็ไม่เหลือจุดแล้ว
อ๋อ
อาจจะไม่มีอย่างเงี้ย
ๆมันจะกลายเป็นตัวเลข
อย่างเงี้ยเหลือสองจุด
อ๋
อ่
อ
ใช่ไหมฮะ
าเหลือสองจุด
ืม
อันนี้ก็รีมาแล้วหลายครั้ง
อ อ่าฮะ
อย่างนี้เป็นต้น
อืม
อืม
ส่วนว่าเจแปนอะไรเนี่ย เป็นแค่ชื่อนะ จริงๆก็ผลิตที่จีนหมด
อ่า
นะครับ
อ่าฮะ
แล้วล็อต Japan ก็คือมันไปขายที่โน่น
ก็อาจจะคัดคัด
แล้วก็ไปหิ้วมา
คัดที่ดีที่สุดของเขาไอ้เจ
อ๋
อ
แปนหรืออะไร
เขา
อ
อย่างเงี้ย
ว่ากันืว่า
ม
เขาว่า
มันคัดเกรดอะไรอย่างเงี้ยแต่เรา
อ่าครับ
อ๋อ
แล้วแล้วไอ้แล้วไอ้ที่ผมทราบมาว่าไอ้แมวเงินแมวทองนี่มันยังไง
ก็พิสูจน์ไม่ได้
ก็สมัยสัก ช่วงต้นๆนะ
อืม
สองพันสามถึงสองพันต้นๆน่ะ
อืม
ครับ
เขาก็จะเป็นท่าของญี่ปุ่นเนี่ยจะเรียกแมวทองเลยเพราะว่า
อืม อ่า
อืม
เขาใช้สติกเกอร์ที่เป็นรูปแมวของ
ของโตเอะอะนะใช่
อ่า
อ่า
ไหมที่มันจะเป็นรูปแมว
เป็นสติกเกอร์แมวสี
เป็นสี
ใส่หมวก
ทอง
ทอง
อ
แล้วขอืง Dream Toy ก็จะเป็น
ม
สีเงิน
สีเงินตัวแดงอะไรเงี้ย
อ่า
ของจีนก็จะเป็นสีแมวดำ
อืม อ
อ๋อื
เป็น
ม
แล้วมันมีคุณค่าต่างกันไงแมวแต่ละสีอะไรเงี้ย
สติกเกอร์ เออผมซื้อมานะมันก็เหมือนกันนะฮะ
อ่า
อ๋อ
แต่ว่ามันราคาทางท้องตลาดอะถ้า Japan เนี่ยก็จะมีราคาที่สูงกว่า
อ่าเพราะเขา
อืม
อันนี้ก็ใช่
คิดว่ามันคงผ่าน
เป็นความ
มันคง
คิวซี
เชื่ออะไร
อ่า
อืม
ก็แล้ว
แต่สุดท้ายมันก็สร้างที่จีนหมดนะ
แล้วแต่ความพอใจของแต่ละคน
อ
อ๋อื
ม
อยากเก็บแบบไหนใช่
สบายใจอ่า
สบายใจนะฮะ
ราคาก็จะต่างกันตั้งแต่ร้อยถึงห้าร้อยถึงพันก็มี
อืม
อ๋อ
อืม
แล้วแต่ครับ
อันนี้เล่าขอเล่านิดนึงมีอยู่ช่วงผมก็เก็บ
ครับ
ผมก็ไปเก็บงานนี่แหละญี่ปุ่น
อ่า
อืม
เฮียวงะ
อ่าเป็น
คอสสอง
อืม
ไงฮะ
อืม
โอ้โหแพงด้วยนะได้มาแพงแม่งหลวมทั้งตัว <laughs> หลังจากนั้นไม่ซีเรียสเลยนะเก็บ
อ่าฮะ
เออ
งานธรรมดาก็ได้เออ
ใช่ คือมันไม่มีอะไรรับประกันว่า Japan ซื้อมาแล้วจะดีกว่าของฮ่องกงหรือ
อ่า
หรือ
หรือว่า
ใช่
ล็อตใน
อ่า
ล็อตในประเทศ
ประเทศไทย
อืมอืม
ใช่
ก็เอาที่ถูกที่สุดที่ผมจับได้ฮะ
อืม
อ่าโอเคซึ่งคุณทั้งสองคนก็เก็บไอคอนมิดนี้เป็นหลัก
ครับ อืม
ครับผมเก็บเป็นหลัก
มา อ่าฮะทีนี้ตอนหลังมันมีออกมาเป็นมิด
อืม
อี เอ็กซ์ ด้วยคอร์สมิด
อ่าอี
อีเอ็กซ์ซึ่งมันต่างกันไงเนี่ยผมดูแล้วมันก็ชั้นบนฮะชั้นบนคือมิด
เอ็กครับ อ่า อัน
อ่า
อีเอ็กซ์
บนสุด
อธิบายให้นี่ครับคุณไพศาล
อ่า
ก็
มันต่าง
สิบสองราศีใช่ไหมอันนี้ชั้นล่าง
อัน
อ่า
ก็จะเป็นตัวดั้งเดิมโกเซน
นี้โก มิดมิด
โกเซนอ่า
นะชุดชุดแรกที่เขาออกมา
ครับ
อ่า
อ่าแล้วก็นี่จะเป็นพัฒนาขึ้นมา
อืม
อ่า
เมื่อปีสองพันสิบเอ็ดหรือสิบสองเนี่ยผมจำไม่ได้
อ่า
อืม
ก็จะออกมาก็จะเห็นรูปร่างหน้าตาเนี่ยแบบก็จะดีต่างกันเยอะเลย
อ่าดูจากรูปร่างก็รู้สึกว่าปรับด้วยนะฮะ
อืม สูงขึ้น
อ่า
จะเพรียวขึ้นจะอะไรอย่าง
นิดนึง
ใช่จะ
นี้ด้วยใช่ไหม
เร็วขึ้น
จะเหมือนในการ์ตูนเพิ่มขึ้น
อ่าฮะอ่า
อ่า
แต่ว่าของ
หน้าตา
ขยับได้เยอะขึ้น
ของ
อ่า
อืม
อันแรกเนี่ยหน้าตาย่ำแย่เนี่ยเขาก็จะออกเป็นตัวบัสออกมาบัสคืออะไรบัสก็คือ
อ่าเอาเอาวัดมาให้ดูหน่อย
นี่
เอามาหลอกแดกขายอีก
ก่อนก่อนที่จะทำอี
ให้เสียตังค์
เอ็กซ์ เขาก็จะออกตัวเป็นบัสมาก่อน
อ่า
อ่าฮะ
ซึ่งก็ก็ช่วยเราได้เยอะหน้าตาก็
อ่า
อืม
จะดีขึ้น
อ่าฮะอืม
ก็คือคุณจะโชว์แบบนี้ก็ได้
อ่
หรือคุณ
อื
า
จะเอาหัวมันไปไปโชว์
มครึ่งตัว อ่า
ไปมิกยำกับอันนั้น
ผมว่าก็สนุกดีนะมันก็เอามาผสมผสานกันได้
อ่า อ๋อ อันนี้เป็นคนมองโลกในแง่ดี
อืม
อ่า
แต่ตอนนั้นผมมองว่าไอ้เหี้ยมึงหลอกขายตังค์หลอกหาตังค์จากกูอีกแล้ว
คือมันได้ว่าคุณไม่ซื้อผมก็ไม่ได้ว่าอะไร
<laughs> อ่า
เออก็ไม่ได้
คุณ
อืมอืม
ว่าอะไรแต่ตอนหลังก็เห็นมีแบบเขาเรียกอะไรนะมิด appendix ใช่ไหม
อ่าใช่ครับก็
อ่า
ซึ่งมันจะมีเป็นเป็นเป็นตัวเซย่ากับชีริวด้วยนี่ใช่ไหม
คือ อ่าเนี่ยก็จะมีแบบว่า
อ่า
อืม
ชุดลำลอง
อ๋อชุด
อ๋อเป็นชุดผ้า
<laughs> ชุด
ลำลอง
ลำลอง
ชุด
ลำลอง
ไป
อ่าชุด
ลำลอง
เวท
ไปเวทนี่เองฮะ
เออ
อยากจะ
อ๋อ
อืม
ดูเหมือนในการ์ตูนที่แบบเซย่าแบบสบายๆอะไรอย่างเงี้ย
เออผมสงสัยอยู่อย่างหนึ่ง
อืม
ครับ
เห็นไหมว่าเซย่าหรือชีริวเนี้ยปกเนี่ยเนี่ยชีริวปกติใส่ชุดเนี้ยนะ
อืม
ครับ
ฮะ
แต่พอมันใส่คอสไปปุ๊บข้างในมันเป็นเลกกิ้งสีดำอ่ะ
อืม
อย่างเซย่าก็เสื้อข้างบนสีแดงใช่ไหมแล้วก็กางเกงยีนแต่พอมันใส่ไปเสร็จกางเกงข้างล่างกลายเป็นเลกกิ้งสีแดง
ใช่ครับ อืม อืม
เคยสงสัยไหมว่าทำไมกางเกงมันถึงเปลี่ยนสีได้
สงสัยได้ดีนะฮะ
อ่า
ซึ่งก็ยังไม่มีคำตอบใช่ไหม
ต้องไปถามคนเขียน
โอ้โห
<laughs> อันนี้ต้องคุณต้องบินไปญี่ปุ่นนะฮะ
เอ้าผมนึกว่าคุณเป็นแบบกูรูด้านเซย่าเนี่ยคุณจะตอบ
โอ้โห จะไปตอบอะไรขนาด
อันนี้กูกู
ได้
นั้น
ไม่รู้
กูไม่รู้นะ
อ่าฮะ แม่
อ่ะงั้นเรากลับมาที่เรื่องของเล่นอีก
ครับ
อ่าแล้วนอกเหนือจากการที่มันสัดส่วนสวยขึ้นอะไรมันมีอย่างอื่นที่มันต่างจากมิดไหม
ต่างไหม
สำหรับ สำหรับมิด อี เอ็กซ์ เนี่ย
หลักๆน่าจะขยับได้มากขึ้น
อืม อ่าใช่
อืม
อ่า
ดูดูอย่างนี่เลยตัวซากะเนี่ยฮะ
ขยับมันขึ้น อืม
อืม
มันสามารถที่จะขัดสมาธิได้เลย
อื
อืม
ใช่ไหมฮะ
อืม
ม
ถ้าของของเดิมเนี่ยผมว่ามันจะทำไม่ได้
ไม่ได้แน่นอน
อ๋อ
ดูดิจุดจุดขยับมันจะสู้อันนี้ดีขึ้นแล้วนะ
โอ้นี่นี่คือถือว่างอได้แบบระดับติดเลยนะฮะ
อ่านี่ดิ นี่ก็เยอะแล้วนะ
อ่าแต่นี่คือรุ่น
เนี่ยถ้าเห็นไหมจุดขยับ
อันนี้สุดแล้ว
แรก
อืม
นี่คือสุดแล้วของรุ่น
สุดแล้ว
อ๋อเนี่ยเทียบ
แรก
อ๋อ
กันนี่
อ่า
อ่า
เนี่ยเทียบกันให้กล้องเห็นเลยนะฮะ
งอไปอีกไม่ได้ละ
ไม่ได้แล้ว
นี่ไง
ไม่ไม่หมาย
อ๋ออ๋อ
อ๋อคุณ
ถึงตั้งตั้งเข่าขึ้น
อ๋อตั้งตั้งเข่าขึ้น
อ่า
อ่าสุดแล้ว
ตัวเนี้ยตัวตรงตรงสะโพก
อืม
อ๋อมันได้แค่
ครับ
อ่า
นี้
ใช่แต่
สุดแล้ว
เนี่ย
มันติดนะฮะ
นี่ก็จะ
อันนี้
นี่นี่สามารถ
ซึ่งอี
ขึ้นเลย
ติดได้เลย
เอ็กซ์นี่พัฒนาไปกว่านี้อีก
อ๋
อืม
มันจะ
อ
แบบว่า
นี่มันก็แพงอะดิแพงใช่ไหม
ได้เยอะเลย
ที่สุด
ที่สุดเลยอยู่ๆประมาณเท่าไหร่พอพอ
ตอนนี้แพง
อ่าราคา
เผื่อใครสะสมหรือเริ่มจะ
ก็เฉลี่ยก็สาม
เริ่มต้นที่สามพัน
เอ่อเริ่มต้นประมาณสามสาม
สามสิบบาทเองเหรอฮะ
โอ้ใช่
พัน
สามพันนะฮะ
เริ่มต้นที่สามร้อย
อ๋อ อันนี้ไอ้สามสิบบาทนี่เอาไว้โกหกทางบ้าน
อ๋อ
ระวังเมียมาดูคลิปนะ
เอาเอาไว้โกหกทางบ้านใช่ไหม
แล้วมันแพงสุดอ่ะมันมันไปที่เท่าไหร่
อืม
อ่ะอย่างเช่นมันตัวออกแรกๆอย่างเช่นคานอนเอ้ยไม่ใช่คานอนดิจิมิ
อืม
ซากะ
นซากะ
อ่า
ตอนนี้ที่ที่ได้ข่าวล่าสุดเหยียบไปหมื่นแล้วครับ
เหรอ
โอ้โหพุ่งไปขนาดนั้นเลยอะ
ใช่ครับ
อื
โอ้โห
ม
ก็ไม่รู้เขาไม่ไม่ไม่ได้รีออกมาอีกที
อ๋อ
อ๋อไม่รีด้วย
ไม่รีเป็นตัวแรกของ
เล็ง
อี เอ็กซ์ ที่ออกมา
อ๋อ
อืม
โอเคนี่ก็ถือว่าเป็น
ราคาพุ่งไปขนาดนี้
วิวัฒนาการของ action figure
อ่า
ใช่ครับ
ซึ่ง คุณปิงกับคุณวูดดี้ฉีก็เก็บอยู่เนี่ยลายประมาณนี้
ประมาณนี้
ก็หลักๆครับ
ได้
หลัก
รายรายหลัก
ได้
อืม
ของผม
หลัก
ๆอืม
โอ้โห นี่เป็นเป็นเป็นความประทับใจนะฮะ ถ้าใครเห็นก็จะรู้สึกว่า โดยเฉพาะคนเก็บเซย่าด้วยกันนะเนาะ พวกคอสมิธพวกอะไรนะ
อืม
ก็น่าจะแบบประทับใจที่เห็น
อืม
นะฮะ อืม
ครับ
โอเค งั้นในช่วงสุดท้ายนี้นะฮะ ก็มีอะไรฝากไปถึงผู้ชมทางคลิปหรือว่าชาวสมาชิก Modx Toy บ้างครับว่า โอเค ถ้าอยากจะเริ่มเก็บหรือว่ามีความสนใจอะไรอย่างเงี้ย จะจะฝากอะไรถึงเนี่ย
อยากจะเริ่มมาเก็บ
อ่า
เซย่าใช่ไหมครับ
เซย่าเนี่ยควรจะเริ่มต้นยังไง
เริ่มต้นยังไง
ๆโอ้โห
อ่าให้คุณบูดดี้ชี้ก่อน
ง่ายสุดเลยฮะ
ครับ
ซื้อตัวที่เพิ่งออก
อ่า
คุณจะ
ดีที่สุดใช่ไหม
ใช่
คุณจะได้ราคาที่สมเหตุผล
และ pre-order
อืม
นะฮะ
ใช่ไหมแล้ว
อืม
อ่าใช่
pre-order ไปเลย
อืม คือถ้าหลังไปกว่านี้แน่นอนแหละ
เอ่ออาจจะ
มันจะ
ราคา
หาไม่ได้แล้ว
ใช่
ราคาพุ่งด้วย
ก็อาจจะราคาสูงขึ้น
ใช่
อืม
อ่าฮะ
มันจะอาจจะเกินเรียกว่าเกินความจำเป็นไปนิดนึงแต่ก็แล้ว
อืม
อืม
แต่ความพอใจของแต่ละคน
ทีนี้จำเป็นไหมว่าจะต้องเก็บเบิ้ลเห็นเห็นบางคน
ใช่
อืม
เก็บเบิ้ลเออมันมีประเด็นเรื่องเก็บเบิ้ลเก็บอะไรเงี้ย
อ่าใช่ใช่มี
อันนี้เหมือนเวลาไปไหนแล้วเบิ้ลอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่า
อ๋อใช่อันนั้นอันนั้นจ่ายครั้งเดียวได้เบิ้ล
อันเนี้ย
อ๋อ
แต่อันเนี้ยมันจ่ายสองครั้งได้เบิ้ล
อันนี้เรื่องเซย่าใช่ไหมฮะ
ไม่เขาจ่ายครั้งเดียว
เซย่า
คุณคุณยังอยู่ในเซย่าอยู่ใช่ไหมฮะ
พูดเรื่องเซย่าใช่ไหม
ยังอยู่เซย่าอ๋อ
อ๋อโอเคฮะ
อ๋อได้ฮะ
นะฮะ
อ่า ทำไมทำไมบางคนเก็บเบิ้ลเนี่ยคือเขาถามสองคนก่อนอ่ะเก็บเก็บมะเก็บเบิ้ลมีมั้งไหม
ผมมาไม่แน่
อ่า
อย่างผมผมเบิ้ลบางบางซีรีส์ที่ชอบ
อ๋อ
อย่างโกเซนอย่างเงี้ยผมก็
เพราะเพราะอ่ะถามหน่อยตอนไปควักตังจ่ายของสองชิ้นแม่งเหมือนกันเลยอ่ะ
อ๋อผมใช้เวลา
อ่า
แล้วซื้อเมื่อครั้งแรกที่มันออก
อ่า
แล้วก็ดูว่าเอ๊ะผมชอบมันจริงหรือเปล่า
อ๋อ
ชอบจริงผมก็จะเก็บเพื่อไปประกอบ object
อ๋อเอามาประวางคู่กัน
อ่าใช่เพราะมันไอซีรีส์ไอมินเนี่ยมันข้อ
อ๋อ รวยนะเนี่ยรรวย
ไม่ได้รวยครับมันก็สะสมครับต้องใช้เวลาครับนี่ก็เล่นมาหลายปีแล้
รวย อ๋อ
อื
วจะสิบปีแล้วนะครับ
อ่า อ่
มอืมอืมอืม
ก
าสิบ็ปี
ก็ก็ชอบแบบเนี้ย Sagittarius ถ้าแต่งเป็นชุดนี่มันก็เป็นอย่างนี้ใช่ไหม
อ่า
ถ้าเป็นคอร์สมันก็เป็นอย่างเงี้ยมันก็แตกต่างกันครับ
อืม
ก็ผมว่ามันก็สวยดี
อ่าแต่อันนี้ก็จะมองต่างไป
ๆใช่ผมเก็บด้วยความแค่ชอบมันเฉยๆ
อืมอืม
ไม่ได้ไม่ได้ต้องเบิ้ลต้องอะไร
อ๋อ
แต่ถ้าฟรีก็เอานะ
มีใครให้
ฟรีฟรี
อืม
ฟรีบ้างเหรอ
ก็เบิ้ลฟรีก็เบิ้ล
ฟรีก็เบิ้ล
เซย่า
อ๋อฟรีก็เบิ้ล
ใช่ไหมฮะ
ใช่ไหมเซย่าใช่ไหม
อ๋อก็ติ๊บห้าร้อยก็ได้เบิ้ลแล้วคุณ
อืม
เซย่า
เสีย
ที่ผมว่าไม่ค่อยได้ไม่ได้อยู่ในเซย่าเท่าไหร่เลย <laughs> ช่วงหลัง
ทีนี้นี่ผมมันมีตัวแปลกปลอมอยู่นะข้างบนอ่ะ
อ๋อ
อันนี้คุณเบิ้ลเหรอ
อันนี้ของคุณครับ
อ๋อเอาเรามาดูกันหน่อยไหมอ่าอันนี้แถมนิดนึงฮะเอาเอาอันนี้กับอีกตัวฮะตัวตัว
อ๋อได้ได้ครับ อ่าอีกตัวหนึ่งนะฮะ
อันนี้เป็นตัวที่กำลังมี
ๆครับ
เสียงล่ำลือกันมากมายฮะ
ว่า อ่าฮะ
ว่าอันเนี้ยกับตัวนั้นน่ะ
ครับ
อันไหน
featuring กัน <laughs> ไม่ใช่ใช่ไหม
อ่าไม่ใช่ อันไหนตัวจริงอันไหนเป็นงานแบนไดจริงอันไหนเป็นงานก๊อปอ่า
อืม
โอ้ถ้าให้ผมดูนะผม
อ่ะ
อยากให้สองคนนี้ดู
เดาว่า อันนี้หรือเปล่า
อันนี้อะไร
อันจริงฮะ
อันจริง
อืม
แต่ความเป็นจริงแล้วอันนี้ใช่ไหม
อัน
อันนี้ของจริง
อันเนี้ยของจริง
ใช่
นะ
เป็นเหล็กใช่ไหมฮะอันนี้เหล็กเป็นเหล็ก
เอเหล็กไดแคสนะ
อันเนี้ยเหล็กเฉพาะเท้า
อืม
อืม
อ่าอันนี้มันเป็นงานของงานจีนเป็นแผงต้องตัดมาประกอบประกอบยากนิดนึง
อืม งานจีนนะ อืม
เหมือนกันดั้ม
อืม
เหมือนกันดั้มแต่
นะ
อืม
ดู
แต่ดูด้วยตาเนี่ยผมว่าโอเคนะ
อันนี้ราคาราคาอยากทราบราคานิดนึงอันนี้
หัวเราะหัวเราะได้ยังไงฮะเนี่ย
อ่า
นี่เหรอตัวนี้ก็สามพันนิด
สามพันนิดๆนะฮะอันนี้ก็พันหนึ่งฮะ <laughs> ประมาณพันหนึ่ง
ๆอ่
สาม
นะฮะ
า
เท่า
ก็
ดูเลือกเอาเลือกเอา
ก็ก็ก็ดูแล้วก็เลือกเอาเลือกเอานะครับคุณงบมากงบน้อย
เออ เราจะโดนจับลิขสิทธิ์ไหมฮะ
อ่าฮะไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ไอ้ไม่อันนี้เราเสนอเป็นทางเลือกอ่ะถ้าคุณถ้าคุณเก็บแบบนี้ก็อาจจะแบบตัวที่คุณไม่ได้ชอบมาก
<laughs> อ๋อใช่ใช่ อ่าใช
อ่าแต่ว่าคุณช่อบมากคุณก็เก็บงี้
อืมอืม อืม
มันก็ต้องเลือกเอาเพราะอะไรอันนี้มันพลาสติกหมดอ่ะ
อืม
อ่าอายุของพลาสติกกับเหล็กอ่ะเหล็ก
อืม
แน่นอนแหละทนกว่าอยู่แล้วใช่ครับ
มันทนกว่าแต่เหล็กมันก็สีซีดไง
ใช่
ถ้าถ้าเป็นพลาสติกก็จะนี่หน่อย
อ่าพลาสติกมันก็จะเบาอะไร
ว่า ตอนนี้คงมีคนรอถามคุณสมหนอกอยู่ว่าซื้อที่ไหนครับ
เบา เรื่องสิ
อยู่ที่ไหนครับ
โอ้ยก็ก็รู้อยู่แหล่งขายของเล่นบ้านเราคุณ
สะพานพลาสติก
สะพานพลาสติกอ่า
บ้านเหล็กเออ
อ๋อ
ร้านไหนครับ
เอ้ยอย่าบอกร้านเลย เอาเป็นว่าไปเดินเดินหาเอา
ไม่ผมจะได้ไปซื้อ
โอ้ย
อ๋อ
บอกพิกัดตัวเองนะ
คุณไปเดิน คุณไปเดินหาเอาละครับมีมีเต็มไปหมดนะฮะ
เออ
ก็เนี่ยมันก็
อันนี้ขอบคุณมากที่คุณสมนอกจะให้ผมไว้ใช่ไหมฮะ
โอเค
อืม
อันนี้ตกลงกันแล้วใช่ไหมว่าให้ใช่ไหม
ฮะให้ตั้ง
ขอบคุณมาก
แลกแลกกัน
โชว์ไว้วันนี้เหรอครับอ่าแลกกันฮะ
ให้ตั้งโชว์ใช่ไหม
แลกกัน
แลกกัน
อะไร
ก็ถือว่าวันนี้เราได้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องเซนเซย่ามากมาย
นะฮะ
จริงๆต้องบอกว่า เนี่ย เราไปเก็บ insert ภาพ
อืม
คุณปิงไม่ได้เก็บแค่เซย่าด้วยนะเก็บอย่างอื่นด้วย
มี มีอย่างอื่นด้วย
เออ
หนังสือโป๊
นิดหน่อยครับนิดหน่อยครับ
เออ
ซีโปซีดี
มีนวลนาง
นวล
โอ้โห
อุตส่าห์ไป
อะไรอย่างงี้
ไม่ใช่เขามีอะไรนะ
คุณ
หุ่นเหล็ก
คุณเหล็กครับ
หุ่นเหล็กไอ้พวกหุ่นเหล็กนี่ก็ชอบเหมือนกันตอนเด็กๆ
อืม
ชอบครับแต่
คุณทันเหรอคอมแบตเตอร์วีเนี่ย
ทันครับทัน
ทันเหรอโอ้ยคุณก็แก่กว่าผมพอดีครับพี่
ครับผม ก็จำได
จำได้อ่า
้เออสวยดี
อ่ะฮะ แล้วก็มีโจโจ้ด้วย
โจโจ้นี่ชอบมาก
โจโจ้ชอบ อืม โอเค
โอเคเนาะ ก็ถือว่าได้รู้จักได้พูดคุยนะครับเกี่ยวกับการสะสมแล้วก็มุมมองแล้วก็เรื่องของการเก็บที่มาที่ไปนะว่าว่าเป็นยังไงบ้างนะสำหรับวันนี้เราสองคนนะฮะผมที่สองพันนะครับ
อืม ครับ ผมสมหนอกครับ
ต้องลาไปก่อนเนาะช่วงหน้าหรือเทปหน้าเนี่ยแล้วเราไปเยี่ยมชมนักสะสมท่านใดนะฮะก็เดี๋ยวติดตามมาดูกันนะ
ครับ ก็ต้องบอกว่าสองท่านนี้ก็ถือเป็นแรงบันดาลใจ
อืม
คือของนี่เยอะนะแต่บางคนไม่ต้องเก็บเยอะอย่างนี้ก็มาออกได้
ครับ ใช่ฮะไม่จำเป็นฮะมีชิ้นเดียวก็ออกได้นะฮะ
คุณก็ อ่า คุณก็ส่งไลน์มาถามคุณทีสองพันส่งรูปมาให้ดู
ครับ ครับ ส่งรูปมาให้ดูฮะอ่าฮะ
อ่าส่งหน้าหวานหวานมาเขาก็ add ไลน์ไปคุย <laughs> อ่าแล้วก็เดี๋ยวจะได้มาออกรายการกันถ้าคุณมีเนี่ยเขาเรียกว่ามีสไตล์ใช่ไหมคุณ
หวานหวานเอ๊ะ <laughs> เอ๊ะอะไรยังไงนะคุณเนี่ย อืม ใช่ฮะ
เพราะอย่างคุณนี่มีสไตล์ไหมฮะ
ต้องมีสตังค์ด้วยนะ
ต้องมีสตังค์แล้วมีสไตล์เป็นสถาปนิกเก็บเซย่า
สตังค์มาเรื่อยๆนะฮะ
ใช่ครับ
โอ้โห นะฮะโอเค
โอเคครับ
งั้นเราไว้พบกันเทปหน้า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
อ่า
ครับ